ผมชื่อหนุ่ยครับ ผมทำงานอยู่โซนพระรามสอง ทำหน้าที่อยู่กับงานประมง ประจำอยู่ในเรือ เป็นเรือที่ทำการประมงเป็นหลักนะครับ ซึ่งในบางครั้งก็จะมีลูกค้าขอให้ผมออกเรือเพื่อที่จะไป support งานตกปลา ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าราคาช่างเย้ายวนใจมาก เพราะราคาค่าจ้างมีราคาถึง สี่พัน บางวันก็ ห้าพัน เลยครับ ชีวิตการทำงานของผมก็ดูจะสนุกดี ได้ออกเรือ ได้ไปตกปลา แล้วก็ได้ทำหน้าที่เป็นคนขับ คอยให้คำแนะนำกับลูกค้าที่มาใช้บริการกับผม เรือของผมนั้นค่อนข้างจะไม่ได้ใหญ่มาก เป็นออกแนวเรือประมงด้วยซ้ำ พอผมรับงานนี้ไปได้สักพักหนึ่ง ผมเริ่มรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นช่องทางใหม่ที่สามารถให้บริการและได้รายได้มากขึ้น ผมเลยตัดสินใจใช้บริการเช่าเรือ ซึ่งเป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยวให้มากขึ้น แล้วก็สามารถรับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆได้ นอกจากกลุ่มตกปลา งานของผมราบรื่นดีมาก มีความสุขดี กำลังคิดว่าถ้าเกิดสามารถทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ บั้นปลายชีวิตเราสบายแน่นอน เรื่องไม่เป็นเรื่องมันกลับเกิดขึ้นครับ ในวันนั้นผมเองก็รับงานตามปกติ ซึ่งบังเอิญมีกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง เขาจัดงานที่เป็นปาร์ตี้บนเรือ รู้สึกเหมือนเขาจะเรียกกันว่า รียูเนียน แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็จัดงานตามปกติให้ อยากได้เครื่องดื่มอะไร ผมก็ไปซื้อมาจองให้ก่อน เรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่ากลุ่มผู้หญิงที่มานั้น เป็นกลุ่มผู้หญิงวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เป็นกลุ่มผู้หญิงสวย หุ่นดี หุ่นนางแบบกันทั้งนั้น แล้วก็เข้ามาที่เรือของผม ซึ่งตอนนี้เรือของผมนั้นเป็นออกแนวคล้ายๆเรือท่องเที่ยวไปแล้ว จึงทำให้ผู้หญิงกลุ่มนี้ ใช้งานได้อย่างสะดวก ไม่ติดขัดในการทำงานหรือการใช้บริการเลยแม้แต่น้อย ผมก็เลยพาพวกเธอออกไปตามจุดต่างๆ ที่เป็นจุดที่สามารถท่องเที่ยวได้ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามันน่าแปลกใจมาก เพราะผู้หญิงกลุ่มนี้เขารักการตกปลาด้วย แต่ละคนเตรียมเบ็ดตกปลามาทั้งนั้น แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอกันเอาไว้ด้วย ซึ่งเหมือนจะเขาจะเรียกกันว่า ยูทูบเบอร์ ซึ่งผมในตอนนั้นก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่า ยูทูบเบอร์นั้นคืออะไร ไม่นานนัก กลุ่มผู้หญิงก็เริ่มเปลี่ยนชุดกัน ซึ่งต้องขอบอกเลยว่า ในเรือลำนั้นมีผมที่เป็นผู้ชายเพียงคนเดียว แล้วก็ที่เหลือจะเป็นลูกค้าทั้งสิ้น ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมด แหม ถ้าให้คิดแบบด้านไม่ดี เรานี่มันฮาเลมชัดๆ ไม่นานนัก กลุ่มผู้หญิงกลุ่มนั้นก็เริ่มเปลี่ยนชุดกัน ซึ่งชุดในตอนนี้เป็นชุดบิกินี่ นุ่งสั้นห่มสั้นมากๆ ทำให้ผมตกใจอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนใส่เสื้อบิกินี่ และก็กางเกงขาสั้นมากๆ เดินไปเดินมาอยู่ในเรือ ตกปลาบ้าง จิบเบียร์กินเหล้าบ้าง แล้วก็นั่งคุยกัน เต้นกันอยู่ในเรือ ซึ่งผมก็เปิดเพลงดนตรีโจ๊ะๆให้เธอ เธอก็เต้นกัน แหม ผมนี่ไม่สามารถละสายตาจากกลุ่มเธอได้เลย ไม่นานนัก ปลาต่างๆก็เริ่มติดเบ็ด พวกเธอก็รีบวิ่งเข้าไปใหญ่ ทำให้ผมเห็นยอดปทุมทัน เด้งไปเด้งมา แหม มักจะเกิดอารมณ์สักเหลือเกิน แต่ผมก็พยายามห้ามใจ พยายามควบคุมเรือต่อไป แล้วก็สอนพวกเธอว่าวิธีตกปลาจะอาจจะต้องทำยังไง ซึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ค่อนข้างจะเมาอยู่แล้วพอสมควร ตกปลาไม่เป็น แต่อยากจะตก ก็เลยมาหาผม บอกว่าให้ผมโอบเธอหน่อย และสอนวิธีตกปลาด้วย ซึ่งผมก็พยายามจะไม่คิดอะไร และผมก็ค่อมเธอ สักพักหนึ่ง ผมก็พยายามเย่อเบ็ดตกปลาให้กับเธอ ซึ่งเธอก็พยายามเอามือแกว่งแกว่งแกว่ง พยายามตวัดเบ็ดเพื่อที่จะดึงปลานั้นขึ้นมา ไม่นานนัก ปลานั้นก็ขึ้นมาจนได้ แต่ไอ้น้องชายของผมนี่สิ มันก็รู้สึกแข็งๆอยู่ไม่ใช่น้อย ซึ่งเธอก็มาสัมผัสถูก แล้วเธอก็หันมายิ้มยิ้ม แล้วก็บอกกับผมว่า ตรงนี้ก็น่าจะจับได้เหมือนกันนะ แล้วเธอก็หัวเราะ เดินไป ทำเอาผมรู้สึกอายอยู่ไม่ใช่น้อย ผมก็เลยกลับไปประจำที่เรือเหมือนเดิม สักพัก พวกเธอก็เริ่มกินเหล้ากันเยอะขึ้น เมาแล้วก็เต้นกันไปเต้นกันมา ทำให้ผมเริ่มรู้สึกกังวลแล้วว่า จะมีใครตกน้ำไปหรือเปล่า ผมก็เลยต้องพยายามรีบวิ่งดู รีบวิ่งไปฝั่งโน้นวิ่งไปฝั่งนี้เพื่อดูความเรียบร้อย หากเกิดกรณีที่มีคนตกน้ำไป ผมจะได้รีบช่วยทัน สักพักกลุ่มผู้หญิงก็เริ่มนิ่งกัน ในช่วงเวลานั้นปาเข้าไปประมาณสามโมงเย็นกว่าๆเกือบสี่โมงเย็นแล้ว ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า พวกเธอจองแพ็กเกจกับผมคือค้างหนึ่งคืน ซึ่งในคืนนั้นก็จะมีปาร์ตี้กันต่อ และผมก็ได้เตรียมพวกไฟดิสโก้เทคต่างๆมาให้พวกเธอแล้ว ไม่นานนัก พวกเธอก็นั่งคุยกันไปคุยกันมา อาการเหมือนกับคนเมาคุยกัน แล้วประมาณสี่โมงเย็นบางคนก็เริ่มเคลิ้มหลับกลับไปที่บริเวณที่เป็นเตียงนอนภายในท้องเรือ บางคนก็ยังนั่งคุยนั่งชิลกันอยู่ ผ่านไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เวลาปาไปประมาณหนึ่งทุ่ม แต่ละคนเริ่มฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซึ่งผมก็รู้สึกแปลกใจมาก ว่าแต่ละคนทำอะไรกันมา ทำไมดูอึดจัง กินเหล้าไปตั้งเยอะ แต่ทำไมฟื้นเร็วมากเลย ไม่นานนัก มีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาคุยกับผม ดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ที่สุดเลยด้วย มาขอโทษผมหลังจากที่พวกเธอเล่นกันจนสนุกไปแล้ว ว่าขอโทษด้วยนะ พอดีพวกเราไม่ได้ปลดปล่อยแบบนี้กันมานานมากแล้ว ผมก็เลยได้โอกาสสอบถามเธอไปว่า ปกติทำงานอะไรหรอ ดูเหมือนจะยุ่งๆกันหมด เธอคนนั้นให้คำตอบกับผม ซึ่งทำให้ผมรู้สึกตกใจอย่างมาก ผิดหมดทุกอย่างที่ทายเลยครับ พวกเธอเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ให้บริการนวดน้ำมันครับ ซึ่งคงไม่ต้องพูดมากแล้วว่า การนวดน้ำมันของพวกเธอนั้นเป็นลักษณะแบบไหน เพราะว่ามันค่อนข้างจะสิบแปดบวก ผมก็เลยไม่กล้าถามอะไรกับเธออีก แต่เธอก็บอกว่าไม่ต้องซีเรียสหรอก อยากรู้อะไรก็ถามได้ หรือถ้าเกิดอยากจะเข้าคอร์ส เดี๋ยวเธอกับเพื่อนๆ จะจัดให้เธอฟรีๆเลยนะ ผมก็ตกใจได้แต่หน้าแดง เธอคนนั้นก็เลยบอกว่า ลองดูได้นะ เดี๋ยวประมาณสัก สามสี่ ทุ่ม เดี๋ยวพวกเธอจะเริ่ม body shop ให้ ไม่นานนัก ประมาณไปได้สองทุ่ม แต่ละคนฟื้นขึ้นมา แล้วก็มานั่งชิล เต้นกัน กินกัน แล้วก็สนุกด้วยกัน แต่พวกเธอนั้นยังคงใส่ชุดตามปกติ ก็คือชุดบิกินี่ ไม่นานนัก พวกเธอเริ่มเมาหนักขึ้น เริ่มถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็เต้นกันอยู่ในเรือ ทำเอาผมสะดุ้งและตกใจอยู่ไม่ใช่น้อย ไม่นานนัก ประมาณสี่ทุ่มเศษๆ ผู้หญิงที่มาคุยกับผม ที่เหมือนจะเป็นผู้นำ ก็เดินมาคุยกับผม พร้อมกับถอดเสื้อผ้าไว้หมดแล้ว แล้วก็ชวนผมให้จอดเรือวางสมอ แล้วลงไปข้างล่างกัน ผมก็ไปอย่างโดยดี ไม่หือไม่อือใดๆทั้งสิ้น ไม่นานนักก็มีผู้หญิงอีก สี่ถึงห้า คนเดินตามเข้ามา ในคืนนั้นผมแทบไม่ได้นอนเลย เพราะแต่ละคนทยอยเข้ามา จับผม ลวนลามผม แล้วก็เด็ดดอกไม้ของผม กันสนุกสนาน แต่ต้องขอบอกเลยครับว่า ผมหมดแรงจริงๆ แต่ก็ขึ้นสวรรค์มากกว่าสิบรอบ ในคืนนั้น ผมรู้สึกได้เลยว่า ถ้าให้ผม ไม่รับงานนี้ ผมคงจะเหมือนตกนรกแน่ๆ ต้องบอกเลยครับว่า งานนี้ ช่างเป็นงานที่ดีจริงๆ แม้ว่าตอนสุดท้ายแล้ว ผมจะไม่กล้ารับเงินของเธอที่เป็นค่าจ้างมูลค่า ห้าพัน แต่ขอบอกเลยครับว่า สิ่งที่ผมได้กลับมานั้น มันมากกว่า แปดหมื่น ถึงแสนเลยทีเดียว